ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ สำหรับเมนูในวันนี้ก็คือเป็นเมนูง่ายๆครับทานได้ทุกคนครับเมนูนั้นก็คือผัดเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสับครับเป็นเมนูง่ายๆครับคนที่บ้านชอบทานมากๆครับและก็เมนูนี้ทำบ่อยมากๆครับพอๆกันกับแกงอ่อมเลยครับ เมนูนี้ไม่เผ็ดครับทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับไปดูส่วนผสมกันเลยครับอันดับแรกครับทุบกระเทียมและสับไว้รอได้เลยครับประมาณสัก สามสี่ กลีบครับ อันดับที่สองครับหอมใหญ่ซอยครับประมาณสองหัวครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวและแดงครับประมาณสักอย่างละห้าเม็ดครับ อันดับต่อมาครับขึ้นช่ายครับประมาณสามต้นครับหั่นเป็นท่อนครับยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ อันดับต่อมาครับต้นหอมครับประมาณ สามถึงสี่ ต้นครับหั่นยาวเท่ากันครับประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ อันดับต่อมาครับเราจะใช้เต้าหู้สี่หลอดครับวันนี้หั่นให้เป็นท่อนครับแล้วเราไปรอทอดได้เลยครับ วันนี้ผมใช้หมูสับประมาณสามขีดครับหรือประมาณสามร้อยกรัมครับ เรียบร้อยครับส่วนผสมของเราทั้งหมดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับอันดับที่หนึ่งครับกระเทียมสับอันดับที่สองครับเต้าหู้ผมใช้สี่หลอดครับวันนี้อันดับที่สามหมูสับผมใช้สามร้อยกรัมครับและผักต่างๆครับมีดังนี้ครับต้นหอมเข่งฉ่ายหอมใหญ่พริกชี้ฟ้าเขียวและแดงครับ อันดับต่อไปเราไปเริ่มทอดเต้าหู้ได้เลยครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับใส่เต้าหู้ของเราลงไปทอดได้เลยครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับ ให้เพื่อนๆทอดเต้าหู้ของเราไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคดีๆครับอย่าคนเต้าหู้บ่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเต้าหู้ของเราจะเละ เรียบร้อยครับผ่านไปประมาณสิบนาทีครับเต้าหู้ของเราเหลืองสวยแล้วครับตักขึ้นพักไว้ก่อนครับ เทน้ำมันออกให้หมดครับตั้งกระทะใหม่ครับใส่น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะก็ได้ครับใส่กระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับหรือจนกว่ากระเทียมของเราจะหอมครับหลังจากนั้นให้เพื่อนใส่หมูของเราลงไปผัดได้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับให้เพื่อนๆผัดหมูของเราไปเรื่อยๆครับใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ หลังจากผ่านไปประมาณห้านาทีครับหมูของเราเกือบสุกแล้วครับใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีเหมือนกันครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ถ้าแห้งไปให้เพื่อนๆเติมน้ำได้นะครับแต่อย่าใส่มากนะครับอย่าให้แฉะเกินไปครับเมนูนี้ไม่ต้องการความแฉะมากครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงกันได้เลยครับอันดับแรกครับซอสปรุงรสฝาเขียวครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับน้ำตาลทรายครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับซอสหอยนางรมครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใส่เต้าหู้ของเราลงไปผัดได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมและแกงฉ่ายครับ ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ ผัดผักให้เราของเราสุกก็เป็นว่าใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับ ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสับของครัวเตยหอมเสร็จเรียบร้อยครับ เราไปตักเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวเตยหอมครับ เพื่อนๆทำตามได้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ลากก็ลากเอาเงินไปนะ จะลากเฉย